พวกคุณเคยโดนพ่อแม่โยนไปอยู่กับญาติในแถบชนบทที่ไร้ซึ่งความเจริญเปลี่ยวเหงาไร้ซึ่งเพื่อนบ้าน ไม่เหมือนในเกมจีบสาวที่พวกคุณเคยเล่นมา ที่มีญาติผู้หญิงแสนน่ารักคอยอยู่กับคุณ ถ้าหากคุณไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนั้น มารับประสบการณ์ในคลิปของผมได้เลยครับ มันอาจจะไม่เหมือนมากนะ หลานชายที่รักของฉัน สวัสดีสตีเวน ฉันเองลุงพันเกิลของคุณเอง ฉันหวังว่าเธอจะสบายดีนะ พ่อแม่ของเธอบอกฉันว่าอีกไม่นานเธอจะสำเร็จการศึกษา ถือเป็นความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของเธอเลย ฉันรู้สึกเหมือนเมื่อวานเธอยังเดินและพูดไม่ได้ราวกับเด็กทารก และตอนนี้เธอเกือบจะโตเต็มที่แล้ว เวลาผ่านไปเร็วแค่ไหนกันนะ เมื่อมองย้อนกลับไปดูเหมือนว่าลุงไม่ได้ใส่ใจเธอจริงๆ เลยตั้งแต่นั้นมา และลุงก็ต้องขอโทษด้วยนะ วันนี้ลุงยุ่งมากอยู่ที่ฟาร์ม ซึ่งทำให้ลุงมาถึงประเด็นจดหมายฉบับนี้ ลุงอยากจะเชิญคุณมาใช้เวลาช่วงหน้าร้อนที่มีกับลุงของคุณ คงจะดีถ้ามีความช่วยเหลือ และเราจะชดเชยเวลาที่สูญเสียไปด้วยกันทั้งหมด แม่งพิมพ์ซะดีเลย ในเกมคุณแม่งหยุดเล่นอยู่คนเดียว ไอ้เหี้ยลุงแม่งไปไหนก็ไม่รู้ ลุงแม่งหลอกใช้งานกู หากเธอต้องการยอมรับข้อเสนอของลุงเจเรมี่ สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่ขึ้นรถบัสไปยังไปที่ไกลที่สุดของบริเวณรอบนอกของเมืองถัดไป เมื่อคุณไปที่นั่นแค่เดินตามเส้นทางดินที่ตัดผ่านป่าไม้ฉันจะอยู่ที่ฟาร์ม ตรงหัวมุมถนน หวังว่าจะได้พบคุณเร็วๆนี้ เราได้ทำการลงที่ป้ายรถบัสฟาร์มของคุณลุงปังโกโชคดีหรืออะไรอยู่ติดกับป้ายรถบัสและถนนพอดีเลย บรรยากาศโดยรอบเปล่าเปลี่ยวเงียบเหงาไร้ซึ่งสัญญาณของเพื่อนด้วยกันเอง มีแต่พื้นป่าพงไพรล้อมรอบ เมื่อเราเดินทางตามเส้นทางดินที่ลุงปังโกะได้เขียนไว้ในจดหมาย ก็จะเจอหน้าบ้านของลุงปังโกะจะมีโน้ตฉบับหนึ่งแปะไว้ที่หน้าประตูของบ้าน โอ้ไมเคิลหลานรักของลุง ลุงดีใจที่เธอตัดสินใจมาเยี่ยมเยียน น่าเสียดายมีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น และฉันจะไปในช่วง 2-3 วันแรกของการเข้าพักของเธอนะ เธอช่วยทำงานรอบๆฟาร์มจนกว่าฉันจะกลับมาได้ไหม ลุงรู้ว่ามีหลายสิ่งที่ต้องทำ เพราะเธอจะต้องอยู่คนเดียวเนี่ย มันลุงแม่งเหลี่ยมเราแล้ว แต่ถ้าใครจัดการได้ เธอก็ทำได้นะโรเบิร์ต ผมอ่านมายังจุดๆนี้และผมก็สงสัยมาว่าตัวละครของเรานั้นชื่ออะไรกันแน่ ลุงได้ทิ้งคำแนะนำเพิ่มเติมไว้รอบๆบ้านเพื่อช่วยเธอแล้วนะ ท่อนด้านล่างผมค่อนข้างจะงงเลยนะครับ ผมใช้ Google แปลมันอ่านไม่ค่อยเป็นภาษาสักเท่าไหร่ก็คือ ลุงจะกลับมาอีกครั้งนะ ถ้าลุงเสร็จภารกิจของลุงแล้วอะผมไม่รู้เหมือนกันว่าลุงไปไหนอะแต่ลุงจะกลับมาช่วยเราแน่นอน กุญแจประตูหน้าบ้านอยู่ใต้กอบลินตัวน้อยบนระเบียง และห้องของเธออยู่ที่ชั้น2 ทำตัวให้สบายเหมือนบ้านนะ จากลุงปังโกะ ให้เราทำตามที่จดหมายบอก หยิบกอบลินตัวนั้นมันดูกอบลินตรงไหนอะผมว่ามันเป็น gnome นะครับที่อยู่ในสโนไวท์อะคนแคะนะคนแคะกุญแจจะอยู่ใต้ก้นของมัน ยกมันขึ้นมาและเอากุญแจไขประตูหน้าบ้านเพื่อเข้าไปได้เลย ข้างในบ้านก็ไม่ได้ดูขัดสนอะไรขนาดนั้นมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย ดูเป็นคนฐานะดีคนหนึ่ง ให้คุณเดินออกมาจากประตูหลังบ้าน คุณจะเจอฟาร์มของลุงปันโก ลุงปันโกจะแปะโน้ตฉบับหนึ่งไว้ที่โรงเลี้ยงสัตว์นะครับ มันชื่อโรงเลี้ยงสัตว์หรืออะไร ผมขอเรียกว่าโรงเลี้ยงสัตว์ละกัน ลุงเห็นว่าเธอพบโรงนาแล้ว อ๋อ มันเรียกว่าโรงนา ว่าอาจจะค่อนข้างเกะกะได้โดยเฉพาะในวันอาทิตย์พฤหัสบดีและวันพุธที่2ของทุกเดือน ทำไมต้องของทุกเดือนวะ ดังนั้นหากคุณได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากข้างในก็อย่าไปสนใจพวกมันเลย ลุงได้ให้อาหารพวกมันแล้ว และล็อกประตูก่อนที่ลุงจะออกไป เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่รบกวนเธอในวันนี้ เรียกวัวว่าพวกเขาอย่างนั้นเหรอ แต่พรุ่งนี้ลุงอยากให้เธอปล่อยให้พวกเขาออกมากินหญ้าและเสวนากัน กุญแจประตูโรงนาแขวนอยู่ที่ทางเข้าบ้าน กรุณาล็อกไว้จนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นนะ แค่อ่านโน้ตแล้วก็รู้ว่าพรุ่งนี้เราต้องมีงานที่ต้องทำอย่างแน่นอน ระหว่างที่คุณกำลังก้าวขาเดินกลับเข้าบ้านอีกครั้ง โน้ตจากที่ไหนก็ไม่รู้ ก็ได้มาแปะเอาไว้ ร้านชายที่รัก ขออภัยที่ลุงลืมพูดบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ ชีวิตในถิ่นทุรกันดารอาจยากกว่าชีวิตในเขตชานเมืองเล็กน้อย โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ไม่ใช่ตลอดเวลานะ แต่ก็เพียงพอแล้วที่จะมีข้อระวังบางประการก่อนพระอาทิตย์ขึ้น จัดให้เต็มที่ในแต่ละวัน ลุงต้องการให้เธอเข้าไปข้างในบ้าน และรอจนกว่ารุ่งอรุณจะขึ้นอีกครั้ง ในเมื่อโน้ตบอกมาแบบนั้นคุณก็ต้องทำตามแล้วแหละเพื่อจะเล่นเกมนี้ต่อไป ล็อกประตูหน้าบ้านและหลังบ้านก่อนเข้านอน ห้องนอนของพ่อหนุ่มคนนี้อยู่ชั้นบนของบ้านจะมีประตูอยู่3ประตู และจะมีอยู่ประตูเดียวที่สามารถเปิดได้นั่นก็คือห้องนอนของคุณ ถ้าคุณทำตามที่โน้ตนั้นบอก คุณจะตื่นมากับเช้าที่สดใสไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทว่าคุณเล่นเกมนี้ครั้งแรกแล้วลืมล็อกประตู สิ่งนั้นจะเข้ามาอยู่กับคุณด้วย คุณได้ตื่นขึ้นมากลางดึกโดยมีความรู้สึกบางอย่าง โดยมีโนมวางอยู่ที่โซฟา เจ้าโนมตัวนี้มาได้อย่างไร มีโน้ตของลุงหรือใครก็ไม่รู้แปะไว้ที่ประตูของเรา ตอนนี้เรายังหาคำตอบไม่ได้ รอดนี่ดูเหมือนว่าเธอจะทำผิดพลาดในกิจวัตรประจำวันค่ำคืนของคุณนะ ไม่เป็นไรไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกนะ น่าเสียดาย นั่นหมายความว่ามีอะไรบางอย่างเข้าไปในบ้านเธอแล้ว และตอนนี้มันกำลังอยู่กับเธอ สิ่งนี้สามารถแก้ไขได้ แต่เธอต้องปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ทุกประการตามที่ฉันได้เขียนเอาไว้นะ หยิบเทียนสีแดงจากลิ้นชักข้างเตียงแล้วจุดเทียนจากนั้นเดินด้วยแสงอย่างใจเย็น ไปยังห้องน้ำชั้นล่าง แล้วล็อกตัวเองเข้าไป มีหมอนและผ้าห่มอยู่ใต้อ่างล้างจาน ในกรณีที่คุณต้องการ อ่างน้ำไม่ใช่สถานที่สะดวกสบายในการนอนสักเท่าไหร่ในบ้านเสียทีเดียวนะ แต่มันน่าจะดีกว่าทางเลือกอื่น ตอนแรกผมหยิบเทียนสีผิดไปหยิบสีเขียว ตาผมไม่ได้บอดสีนะครับ ผมหยิบผิด งั้นเรามาดูกันว่าถ้าผมหยิบเทียนผิดแล้วเดินลงไปด้านล่าง จะเจอกับอะไร คุณได้ย่างก้าวเดินลงมาจากบันไดเรื่อยๆ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีที่สิ้นสุด มันดูสูงกว่าตอนแรกที่เรามาเสียอีก คุณได้มาถึงปลายทางและเจอมัน ผมไม่มั่นใจว่ามันคือตัวอะไร แต่มันหน้าตาเหมือนปลาไหลมากๆเลย ผมขอเรียกว่าปีศาจปลาไหลแล้วกันนะ คุณเข้าใกล้มันเรื่อยๆ และภาพก็ตัด ผมไม่สามารถบอกได้ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่ผมเดาว่าชีวิตของตัวละครเรานั้น เดสมอลลี่แน่นอน คราวนี้ผมจะหยิบเทียนสีแดงลงไปด้วย ดูซิว่าผลลัพธ์จะแตกต่างจากครั้งก่อนไหม เจ้าปีศาจปลาไหลตนนั้นได้ถอยห่างออกไปด้วยอานุภาพของเทียนสีแดง ทำไมต้องสีแดงวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราได้รีบเข้ามาในห้องน้ำและกำลังจะปิดประตู ทันใดนั้น เจ้าปีศาจก็ได้เผชิญหน้ากับคุณในระยะเผาขน อาจจะไม่ไกลมากอะแต่ก็คุณก็สามารถเห็นหน้ามันได้แล้วนะ ปิดประตู หยิบหมอนและนอนลงซะ พรรณนาว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงและเป็นดังฝัน เมื่อคุณตื่นขึ้นทุกอย่างจะเรียบร้อยดี เข้าวันที่สอง อากาศสดใสไร้มลพิษ ได้เวลาทำงานในฟาร์มครั้งแรกแล้ว หยิบกุญแจที่แขวนอยู่ และไปปลดผนึกสัตว์นับสิบตัวที่อยู่ในโรงนา โอ้ มันก็แค่วัว5ตัวที่ดูน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะ ดูดี น่ารักมากเลย ได้มีวัวตัวหนึ่งได้หลุดออกจากเขตการปกครองของเรา ตั้งตัวเป็นกบฏและกำลังหลบหนี ให้คุณไปจับมันมาซะ ไม่งั้นลุงอาจจะเชือดเราได้ เนื่องจากวัวตัวหนึ่งนี่ราคา 30,000 ถึง 40,000 เลยทีเดียว ระหว่างที่คุณกำลังนำวัวกลับมา มันก็มีสสารบางอย่างกำลังวนรอบตัวคุณ เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ไม่สามารถระบุตัวตนของมันได้ เราได้ยินแค่เสียงของมัน ซึ่งมึงจะมาทำไมวะ มันไม่ค่อยน่ากลัวเลยนะ นำวัวกลับเข้ามาในอาณานิคมของเราและใช้มันเยี่ยงทาส ก็แค่พูดไปงั้นแหละ เราไม่ได้รีดนมจากมันซะหน่อยอะ เราก็แค่ปล่อยให้มันมากินหญ้าแค่นั้นแหละ ประตูที่ปิดแล้วจะมีโน้ตแปะไว้อยู่จากใครก็ไม่รู้ และแน่นอนเราต้องอ่านมันเพื่อให้เกมดำเนินการต่อไป โมกี้ ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้อยู่ เธอคงทำได้ดี ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆเลยนะโมกี้ นอกเหนือจากการดูแลสรรพสัตว์ในฟาร์มแห่งนี้แล้ว ฉันอยากให้เธอเก็บเกี่ยวพืชผลของฉันในวันนี้ ต้องเจาะจงว่าเป็นสิ่งสีม่วง หยิบเขียวข้างประตูแล้วเริ่มเมื่อใดก็ตามที่คุณพร้อมนะ อย่าลืมจับตาดูรอบๆของคุณในขณะที่เธอกำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะ สวนมีขนาดเล็กเหมือนเป็นแค่แผ่นดินเล็กๆเท่านั้น แต่ตัวร้ายตัวน้อยบางตัว ยังคงมีแนวโน้มที่จะซ่อนตัวอยู่ในนั้นเมื่อพืชผลอยู่สูงที่สุด อย่ากังวลไปมากนักเลย แค่ตั้งสติให้ดี แล้วเธอจะสบายดี ระหว่างที่คุณกำลังเก็บเกี่ยวพืชสีม่วงอยู่นั้น ก็มีบางอย่างสีดำงอกเงยออกจากจุดซ่อนเร้น เข้าไปใกล้มัน ถ้าไม่อยากให้มันเล่นตูดคุณ ช่วงแรกที่พืชสีม่วงนี้เยอะ มันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ และคุณก็ต้องเข้าไปใกล้มันเพื่อไม่ให้มันเจริญเติบโตไปมากกว่านี้ แต่เมื่อคุณกำลังเก็บเกี่ยวไปได้น้อยแล้ว มันจะหายไป ขอบคุณอีกครั้งที่ทำทั้งหมดนี้ในขณะที่ฉันไป ลุงสัญญาว่าเธอจะไม่ต้องใช้เวลาทั้งฤดูร้อนที่นี่เพียงแค่ทำงานรอบๆฟาร์ม คือลุงปลอบคุณนะว่ามึงไม่ใช่แรงงานสำหรับกูอะไรประมาณนั้นแหละ ทำไมเธอไม่ต้อนวัวกลับเข้าไปในโรงนา แล้วใช้วันหยุดที่เหลือล่ะ แค่กดกระดิ่งข้างประตูโรงนา3ครั้ง แล้วพวกมันก็จะกลับมาเอง หลังจากนั้นคุณก็สามารถมุ่งหน้ากลับบ้านได้เลย ถ้าใครเลี้ยงวัวแล้วสั่นกระดิ่ง3ครั้งแล้ววัวกลับเข้ามาทั้งหมดเนี่ย คุณช่วยแอดมาหาผมด้วยนะครับผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ถ้าวัวที่บ้านของคุณนะครับเป็นแบบนี้นะผมให้ตังค์คุณเลย5 บาท เดินไปสั่นกระดิ่งตามที่ลุงเขาได้บอกเอาไว้ แล้วเรื่องทุกอย่างก็น่าจะจบ แต่ทว่าคุณไม่ได้ทำตามที่ใบประกาศนั้นบอกเอาไว้ คุณไม่ได้เรียกวัวเหล่านั้นกลับเข้าไป คุณได้เอาศีรษะของคุณวางลงบนหมอนและหลับไปโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไร คุณตื่นมากลางดึกอีกครั้ง สังหรณ์จิตสังหรณ์ใจไว้ได้ว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สวัสดียามเย็น ดูเหมือนว่าหลานอาจจะทำให้ฝูงวัวเหล่านั้นไม่พอใจเข้าแล้ว ไม่มีปัญหา ลุงก็เคยทำแบบนี้ไม่กี่ครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอจะต้องเอาใจพวกเขาบ้าง แต่โชคดีที่ฉันเก็บอะไรไว้คอยให้บริการอยู่เสมอ เตรียมพร้อมกับสถานการณ์นี้ ลงไปที่ห้องครัวแล้วหยิบถุงพลาสติกในตู้เย็นนำมันออกมาไปไว้ข้างนอก ออกจากบ้านทางประตูหลังแล้ววางไว้หน้าบันไดระเบียง จากนั้นเดินอย่างใจเย็นกลับเข้าไปในบ้าน อย่าหันกลับไปหรือมองออกจากพวกมัน จนกว่าคุณจะเข้าไปข้างในพร้อมกับปิดประตูอีกครั้ง ง่ายๆนะแบบเนี้ย เขาบอกมายังไงแล้วก็ทำอย่างนั้นเพื่อชีวิตอันสุขสบายและความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่าน เดินลงไปอย่างช้าๆ เปิดตู้เย็น เปิดประตูหลังบ้าน ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าไอ้วัวพวกนี้ตอนแรกมันน่ารัก ทำไมมัน ดูน่ากลัวเชี่ยๆเลยอะนะ ขอแค่ไปทำหน้าปกหน่อยละกัน <laughs> มันน่ากลัวดี วางถุงพลาสติกลงไป ค่อยๆ เดินถอยหลังอย่างช้าๆ โดยไม่ละสายตาจากฝูงวัวที่โกรธเกรี้ยวเหล่านี้ ปิดประตูซะ แล้วขึ้นไปนอน รอวันใหม่ที่สดใสรอคุณอยู่ มีโน้ตมาหาเราทุกเช้าหน้าประตู มาจากใครกันนะ น่าสงสัยจริงๆ วันนี้เธอจะได้ไปพบไก่ของฉัน หรือบางทีไข่ไก่ของลุงตอนนี้พวกมันน่าจะวางไข่ได้พอสมควรแล้ว และลุงอยากให้เธอออกไปที่เล้าและรวบรวมมัน มีตะกร้าอยู่บนเคาน์เตอร์ห้องครัว เธอสามารถถือมันได้นะ ก็น่าจะถือได้แหละครับลุง แค่วางตะกร้าไว้ที่เดิม หลังจากคุณเก็บเสร็จ ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าลุงปันโกะนั้นมีตัวตนจริงไหม หรือเป็นแค่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ส่งจดหมายมาให้เราทำงานฟรีๆ โอ้ อีกอย่างหนึ่งไก่เป็นเหยื่อสัตว์ป่าท้องถิ่นได้ง่าย และไข่ของพวกมันก็เป็นเหยื่อชั้นดีด้วย ดังนั้นจงระวังให้ดี อย่าให้อะไรมาข้างหลังคุณในขณะที่คุณกำลังเก็บไข่อยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมีความสุขกับมัน เอาละ คิดมากก็ไม่ได้ ได้เวลาทำงานของเราแล้ว หยิบตะกร้าเดินออกไปหลังบ้าน มีเล้าอยู่ข้างบ้าน เป็นเล้าที่เล็กมากๆ ไม่รู้ว่าไก่อยู่ได้ยังไง มีไข่จำนวนมากอยู่ในนั้น ตอนที่คุณกำลังเก็บไข่อย่างสบายใจโดยการกด E สิ่งมีชีวิตรูปร่างสีดำที่คล้ายๆลูกเจี๊ยบเดินมาหาเราทำไมก็ไม่รู้ มันอาจจะเป็นวิญญาณอาฆาตของลูกเจี๊ยบนับพันที่เรากินไปก็ได้ story อันนี้ story ที่ผมแต่งขึ้นไม่มีอะไร แต่ผมแนะนำให้รีบเก็บไข่ให้เร็วที่สุด เพราะความเร็วของมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนคุณตามความเร็วของมันไม่ทันตอนกำลังเก็บไข่อยู่ เข้าบ้านวางไข่ไว้กับโนม My boy ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการช่วยเหลือรอบๆฟาร์ม ลุงรู้ว่ามันอาจจะไม่สนุกเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของเธอเอง แต่ฉันหวังว่าเธอจะเติบโตและรักดินแดนนี้เหมือนที่ฉันมี อย่างไรก็ตาม ลุงคิดว่าเธอได้ทำทุกอย่างที่สำคัญแล้วในตอนนี้ สบายใจที่ได้ใช้เวลาที่เหลือของวันตามที่เธอต้องการ แค่เข้านอนทุกครั้งที่เธอเหนื่อย ได้อ่านแบบนั้นก็แสดงว่าเขาไล่เราไปนอนแล้ว ดูเหมือนว่าข้อความยังไม่หมด ฉันมั่นใจนะว่าฉันไม่ได้ลืมบางสิ่งบางอย่างไป จากลุงปันโกะ พ่อหนุ่มคนนี้ได้เวลานอนแล้ว เนื่องจากเก็บไข่มาทั้งวันและใช้พลังงานไปอย่างมาก ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนอกจากนอน รอวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง และหวังว่าเราจะได้เจอลุงปังโกะในเร็วๆนี้ วันพรุ่งนี้จะมีจริงๆไหมนะ หรือว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของคุณกันนะ คุณตื่นขึ้นมากลางดึกในรอบที่3 คุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยนะ ทำไมคุณถึงตื่นมาล่ะ คุณทำตามที่โน้ตนั้นบอกทุกอย่างแล้ว เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรผิดพลาด แล้วทำอะไรผิดไป ในขณะนั้นก็มีเสียงดังมาจากหน้าบ้าน คุณไม่ทราบว่าเสียงนั้นมันคืออะไร และต้นเหตุของเสียงมาจากไหน โดยที่มนุษย์เป็นสัตว์ที่ขี้สงสัยอยู่แล้ว มันทำให้คุณอยากรู้อยากเห็นและไปเปิดประตู คุณเอื้อมมือไปเปิดประตู และนั่นคือสิ่งที่คุณเจอ เจ้านั่นใส่หมวกและผ้าคลุมสีดำ แม่งโคตรเท่ ตัวนี้เป็นผีที่แม่งโคตรเท่ที่สุดในเกมแล้วนะครับ คุณปิดประตูอย่างเร็วด้วยความหวาดกลัว แต่ยังโชคดีที่มีโน้ตคำแนะนำโผล่ออกมาให้คุณเห็น หลานชาย ลุงคิดว่าลุงลืมพูดบางสิ่งบางอย่าง ลุงไม่เคยลืมมันมาก่อนเลยนะ กอบลิน ที่เธอรับกุญแจหน้าบ้านมาจากตอนที่เธอมาถึงครั้งแรกอะจำได้ไหม มีโอกาสที่มันจะถูกแทนที่ด้วยพวกโนม อ้าวแสดงว่าโนมมันเหลี่ยมมาดิ เอ้ยว่าแล้ว และถ้าเธอรับกุญแจจากมัน เธอจะได้เชิญมันเข้ามาในบ้านอย่างเรียบร้อยแล้ว ลุงไม่ใช่เจ้าของพวกโนมเหล่านี้ แต่มีเพื่อนบ้านของลุงคนหนึ่งเนี่ย เป็นเจ้าของพวกโนม และพวกโนมพวกนี้ไม่ชอบที่จะแบ่งปันอะไรสักเท่าไหร่ ก็คือโนมแม่งเป็นตัวร้ายเหรอ ว้าว ลุงจะไม่ปิดบังมันอีกต่อไปแล้ว เธอกำลังประสบปัญหาร้ายแรง เมื่อเธออ่านบันทึกนี้ ลุงคิดว่าเธอคงมีเวลาแค่1 นาทีในการค้นหาโนมนะ และส่งคืนก่อนที่เจ้าของจะเข้าไปข้างใน เพื่อรับมันกับตัวเอง ตรวจสอบทุกๆที่ที่เธอนึกได้เลยนะ รอบมุมภายในตู้ ทุกที่อาจซ่อนอยู่ไหนก็ได้ เมื่อหลานเจอมาแล้วเพียงแค่เปิดประตูหน้าแล้วโยนมันออกไปข้างนอก จริงๆแล้วก็แค่โยนออกไป หลังจากอ่านจบหน้าที่ของคุณก็คือ หาโนมให้เจอในทุกบ้านเพราะมันซ่อนอยู่และโยนมันออกไปในเวลาแค่1 นาทีเท่านั้น ถ้าคุณหาไม่เจอไม่ทันเวลา เจ้าของของมันจะมารับเอง และนั่นก็แสดงว่าต้องแลกกับชีวิตของคุณด้วย แต่เกมนี้ถ้าเราตายมันก็จะเริ่มใหม่ในจุดที่ไม่ไกลมาก เมื่อคุณหาโนมจนเจอ ให้เดินไปที่ประตูหน้าบ้าน เปิดประตูออกและรีบโยนมันออกไปซะ เมื่อคุณโยนออกไปแล้ว จอจะตัดภาพดำ คุณจะตื่นขึ้นมาบนห้องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่คุณใคร่คิดเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้น เสียงเคาะประตูก็ดังตามมา เราเดินไปเปิดประตูอย่างช้าๆ และสิ่งที่เราได้เจอก็คือลุงปานโกะของเรานั่นเอง กว่าจะได้เจอนะกูขอต่อยลุงสักทีนะ ไม่ไหวว่ะ คุณลุงปานโกะจะบอกกับเราว่าหลานชายคนโปรดของฉันอยู่นี่นี่เองช่างดีเหลือเกินที่ได้พบเธอ ในที่สุดหลังจากเวลานี้ เธอเตี้ยกว่าที่ฉันจำได้นิดหน่อยนะลุงต้องต่อยกับผมแล้วแหละอย่างนั้นน่ะ ลุงขอโทษที่หายไปนานนะ ลุงหวังว่าเธอจะไม่เบื่อที่นี่จนเกินไป โอ้ไม่เบื่อเลยลุง แม่งโคตรเร้าใจผมเลยอ่ะ โน้ต งานบ้าน สิ่งมีชีวิตประหลาดจากทุ่งนาและป่างั้นเหรอ เพราะอะไรกันนะ ลุงแน่ใจว่าลุงส่งจดหมายเพียงฉบับเดียว และฝากข้อความไว้ที่หน้าประตูก่อนที่เธอจะมาถึงนะ เธอต้องฝันร้ายแน่ๆเลยหลาน แต่ลุงไม่โทษเธอหรอกนะ บางครั้งอาจจะดูน่ากลัวเล็กน้อยที่ต้องอยู่ที่นี่ โดยเฉพาะตัวของเธอเอง อ้าวลุงโทษผมเหรอ เดี๋ยวลุงเจอผมนะ รู้จักเขาว่าหมัดซ้ายไหมลุง เธอจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นอีกต่อไป ลุงจะทำอาหารเช้าให้กับเราสองคนนะ แล้วจะพาทัวร์ที่นี่ด้วย เออลุงครับ ผมเดินมาหมดแล้วนะยกเว้นไอ้สองห้องบนนั่นน่ะ ฉันหวังว่าเธอจะสนุกกับซัมเมอร์นี้นะ สนุกมากเลยลุง ต่อยแม่ง ฉากจบที่2ฤดูร้อนแห่งความสนุก จบฉากจบที่1ไปแล้ว เราไปดูฉากจบที่2กันดีกว่า ระหว่างที่คุณหาโนมอยู่ให้คุณเปิดโถส้วมแล้วคุณจะเจอกุญแจในนั้น ให้หยิบมันมาด้วย และทำตามเหมือนที่ตอนแรกที่เราทำไว้แล้วเลย ก็คือการโยนโนมออกไปแล้วก็สลบแล้วก็ตื่นขึ้นมา ให้เรานำกุญแจนั้นไปเปิดประตูที่อยู่ตรงข้ามของห้องเรา แล้วเราจะได้ ending ที่1 Sweet Jesus คาร์บอนมอนอกไซด์รั่วนี่นะ เธอคงหายใจเข้าไปหลายวันแล้ว เราต้องออกไป ending ที่1ได้เวลาไปโรงพยาบาล นี่ก็อยู่ในช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ สรุปว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง หรือว่าเราฝันร้ายตามที่ลุงปานโกบอก หรือเป็นอาการประสาทหลอนจากการสูดดมแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปในระยะเวลา 3 วัน เราไม่สามารถรู้ได้ นอกจากคุณจะไปถามผู้พัฒนาเกมนี้เองนะ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคือใคร แต่สิ่งที่เราเจอมาทั้งเกม มันเหมือนจริงเอามากๆ และก็เกินจริงไปด้วยบางที ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปของผมมาเกือบ 20 นาทีด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ดูมาถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ ผมไม่ขอสัญญาว่าผมจะทำคลิปที่มันมีคุณภาพต่อไป และคุณก็อย่าหวังด้วยนะครับ บางทีผมก็มีจุดที่เฟลบ้าง และจุดที่ผมขยัน ช่วงนี้ผมก็ขยันหน่อยก็คลิปออกมารัวๆ ก็หวังว่ายอดวิวมันจะกลับมานะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะ เพลียช่วงนี้ ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็1คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นของเรา ทุกคนจะได้เห็นคลิปของผมมากขึ้น และเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย